สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือในสังคมประเทศ และศิลปวัฒนธรรมนะคะ ช่วงแรกเรายังคงพาคุณผู้ชมค่ะมาชมเรื่องราวเทปพิเศษสารคดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และช่วงท้ายของรายการค่ะ เราก็จะได้นำภาพบรรยากาศนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดสวนป่าเบญจกิติระยะที่สองถึงสาม ซึ่งเราจะนำเรื่องราวมาให้ชมกันอีกครั้งในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการ ตลอดระยะเวลาเจ็ดทศวรรษ ได้พระราชทานความเจริญความสุขสวัสดิ์แก่ประชาชน และผืนแผ่นดินไทยเป็นอเนกประการ ทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ เพื่อเป็นเกียรติภูมิของชาติ และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ภายใต้แนวพระราชปณิธานที่ว่าช่วยประชาชนอย่างไรให้สามารถยืนหยัดด้วยตนเองในระยะยาว ทรงประจักษ์ในความเป็นช่างศิลป์โดยธรรมชาติของคนไทย โครงการพระราชดำริในอันที่จะสร้างศิลปหัตถกรรมของวัตถุดิบพื้นบ้าน จึงถือกำเนิดขึ้น ทรงทำนุบำรุง ฟื้นฟูงานศิลปะ งานหัตถศิลป์ไทยแขนงต่างๆ ที่เคยเสื่อมค่าลงให้กลับมามีชีวิตชีวา มั่นคงบนแผ่นดินอีกครั้ง พร้อมกับความสุขและสำนึกรักบ้านเกิดของราษฎร นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งมูลนิธิส่งเสริมศูนย์ศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงก่อตั้งโรงฝึกศิลปาชีพศูนย์จิรดา ซึ่งขณะนี้คือสถาบันศูนย์สิริกิติ์และศูนย์ศิลปาชีพทั่วประเทศ โดยมีพระราชประสงค์ให้ส่งเสริมงานศิลปาชีพเป็นอาชีพเสริมแก่ราษฎร เพื่อเพิ่มรายได้ให้เพียงพอแก่การดำรงชีพด้วยพระวิสัยทัศน์กว้างไกลและห่วงใยงานวรรณศิลป์และนาฏศิลป์ไทย ทรงโปรดให้ฟื้นฟูศิลปะการแสดงโขนที่รู้จักกันในนามโขนพระราชทาน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการคนดีสังคมดี ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
และช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมภาพบรรยากาศพสกนิกร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดสวนป่าเบญจกิติระยะที่สองถึงสาม ที่บริเวณสวนป่าเบญจกิติค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมค่ะ
สวนป่าเบญจกิติถือเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานครบนเนื้อที่ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ ซึ่งรัฐบาลได้สนับสนุนให้จัดสร้างสวนสาธารณะเบญจกิติขึ้น โดยเมื่อวันพุธที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสาธารณะเบญจกิติ ทรงเปิดสวนป่าเบญจกิติระยะที่ สองถึงสาม โดยรัฐบาลสนับสนุนการจัดสร้างสวนสาธารณะเบญจกิติ เพื่อเข้าร่วมเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเห็นชอบให้ย้ายโรงงานยาสูบทั้งหมดไปอยู่ส่วนภูมิภาค และให้พัฒนาพื้นที่เดิมของโรงงานยาสูบเนื้อที่ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ โดยให้กระทรวงการคลัง กรมธนารักษ์เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อสวนสาธารณะแห่งนี้ว่าเบญจกิติ แบ่งเป็นพื้นที่สวนน้ำเนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และสวนป่าเนื้อที่ สามร้อยยี่สิบ ไร่ แบ่งพื้นที่จัดสร้างเป็น สาม ระยะ ซึ่งโรงงานยาสูบแห่งประเทศไทยเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณจัดสร้าง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมธนารักษ์ได้จัดสร้างสวนป่าระยะที่หนึ่ง เนื้อที่ หกสิบเอ็ด ไร่ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังได้ชมนิทรรศการสวนป่าเบญจกิติระยะที่ สองถึงสาม บนเนื้อที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ไร่ โดยกรมธนารักษ์ได้ดำเนินโครงการจัดสร้างระยะที่ สองถึงสาม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในชื่อในการปลูกป่าในใจคุณ โดยมีเส้นทางเดินวิ่งและปั่นจักรยาน และมีทางเดินลอยฟ้าเชื่อมไปยังสวนน้ำ โดยในครั้งนี้มีประสบนิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นจำนวนมากค่ะ
การทำความดีนั้นสามารถเริ่มได้ที่ตัวเราและครอบครัวนะคะ คนดีสังคมดีวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่อังคารหน้าเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีทางทรบห้า สำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ